พักเรื่องหุ้นมาที่ทองคำกันบ้างฮะ ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังอารามเลยนะฮะในแง่ของราคาทองคำณขณะนี้นะครับ
ครับ
ถ้าย้อนไปเมื่อสักประมาณสักกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทองคำทำท่าปรับตัวลดลงไปนะ ก็หลุดแนวรับก็คือ 3,200 เหรียญไปเพียงแค่ 3 วันเลยนะ
ครับอืม
จากนั้นมาก็ขึ้นมาปุดๆเลยฮะ 3,200 3,200 ไปปลายแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทะลุ 3,300 กลับมาอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นน่าสนใจแล้วครับว่าทิศทางทองคำนับจากนี้จะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่นายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิรินะครับ ประธานกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุขนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับแหมมาอีกแล้วฮะทองคำกลับมาเหนือ
ครับอืม
3,300 อีกแล้วนะครับเอ๊ะคุณหมอมองแล้วระยะที่กลับมาตัวนี้มองแล้วมันมาแค่ระยะสั้นหรือว่ามีโอกาสไปต่อได้บ้างครับคุณหมอ
มันน่าจะมีโอกาสไปต่อสูงมากนะครับเนื่องจากภาพรวมๆเนี่ยตลาดก็ยังมีความลดความเชื่อมั่น
ครับ
ในค่าเงินดอลลาร์ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตลาดก็มีแรงเทขายในพันธบัตรสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ทำให้บอนด์ยิลด์ตรงนี้ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องทั้ง 10 ปีและ 30 ปี
อืม
นั่นหมายถึงว่าโดยองค์รวมแล้วเนี่ย โดยองค์รวมตลาดก็ลดการถือครองพันธบัตรสหรัฐอเมริกามากขึ้นแล้วก็แน่นอนก็คงกลับเข้าซื้อทองคำ
ครับ อืม
ทำให้ทองคำเนี่ยขึ้นมาจากระดับ 3,200 เนี่ย ขึ้นมาแล้วประมาณ 130 140 เหรียญทีเดียว
ครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการปรับตัวขึ้น
อือหือ
แล้วอันที่สองเราเห็นได้ว่าค่าเงินดอลลาร์ก็กลับมาอ่อนค่าด้วย
อืม
เห็นได้ว่าในช่วงที่ทองตกเมื่อ 4-5 วันก่อนเนี่ยดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้น
อือหือ
มีบางช่วงบางตอนเนี่ยกลับมายืนที่ระดับ 100 ดอลลาร์ index ได้
ครับ
แต่ช่วงนี้เมื่อวันศุกร์อยู่ที่
อือหือ
99.8 แล้วก็วันนี้เนี่ยราคาร่วงลงมาที่ 98.8 หมายความว่าดอลลาร์
ครับ
index เนี่ยคือดอลลาร์อ่อนค่าลง
อือหือ
นะฮะก็เป็นปัจจัยอีกอันหนึ่งที่เกื้อหนุนการขึ้นของทองคำ ซึ่งแน่นอนพอดอลลาร์อ่อนเนี่ยก็จะเห็นเงินบาทที่แข็งค่าลงมาค่อนข้างแรงและเร็ว
ครับ
ก็เลยทำให้ทองไทยเมื่อเช้านี้ดูเหมือนจะปรับตัวลดลงซึ่ง
ครับ
การลดลงเนี่ยมาจากเงินบาทที่แข็งค่าไม่ได้มาจากทองที่ร่วงครับ
อืมอืมนะครับ
อืมครับอืม
ครับเอ๊ะถ้าดูจากถ้ามองไปข้างหน้าครับคุณหมอครับโอเคล่ะปัจจัยเรื่องของความเชื่อมั่นของดอลลาร์ที่อาจจะลดถอยลงไปก็เลยทำให้ในแง่ของคำกลับมาเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆไหมฮะที่เราต้องเฝ้าจับตาดูว่าจะเป็นผลเชิงบวกสำหรับราคาทองคำนับจากนี้ครับ
ปัจจัยที่สองก็คือเรื่องของการที่ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่งผ่านบิลเนี่ย Big Beautiful Bill เนี่ยนะครับก็คือการลดภาษี
ครับ ครับ อืม
ทีนี้การลดภาษีที่เพิ่งผ่านสภาล่างของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่าผ่านแบบเฉียดฉิวมากชนะกันคะแนนเดียว
โอ้โห
แล้วก็
ครับ
ตัวนี้เป็นประเด็นที่จะทำให้หนี้สาธารณะน่าจะสูงขึ้น
อืม
นะฮะน่าจะสูงขึ้น
ครับ
ก็ยังเป็นประเด็นที่ว่าสหรัฐอเมริกาก็จะมีสภาวะขาดดุลการค้าสูงขึ้น
อือฮึ
สภาวะหนี้สาธารณะ
ครับ
ที่สูงขึ้นซึ่งแน่นอนก็จะนำมาสู่การอ่อนค่าของดอลลาร์ต่อเนื่อง
อือฮึ
รวมทั้งปัจจัยเรื่องสงครามซึ่งเราจะเห็นได้ว่า รัสเซียยูเครนก็ยังมีความตึงเครียดค่อนข้างมากทีเดียว
ครับ
จากเดิมที่คิดว่าจะคุยกันก็คุยกันไม่ได้นะครับมีการส่งโดรนเข้าไปโจมตีกัน
อือฮึ อือฮึ
ปัจจัยตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยเกื้อหนุนทองคำในระยะยาวๆต่อเนื่อง
ครับ
ครับ
อืมนะครับครับเอ๊ะแบบนี้เนี่ยในเชิงกลยุทธ์บ้างครับคุณหมอครับว่าสำหรับบางคนอาจจะมีทองคำที่อาจจะเก็บสะสมมาก่อนหน้านี้ซื้อสะสมมาหรือบางคนอาจจะ
ครับอืม
เอ๊ะอาจจะลองเข้าในช่วงนี้เห็นราคาขึ้นมาหลายวันทำการตรงนี้เนี่ยในเชิงกลยุทธ์ช่วงนี้เนี่ยแนะนำอย่างไรครับคุณหมอครับ
ในเชิงกลยุทธ์เรายังมองว่าแน่นอนระยะกลางระยะยาวเนี่ยยังเป็นขาขึ้น
ครับ
ระยะสั้นๆเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วดังนั้นก็ให้ขายทำกำไรบางส่วน
อือฮึ ครับ
ถ้าท่านได้ช้อนซื้อเมื่อช่วง3วันที่แล้วก็ขายทำกำไรบางส่วน
อือฮึ
และเมื่อราคาย่อก็เข้าซื้อเพราะว่าโดยภาพหลักยังเชื่อว่าราคาจะสามารถไปสัมผัสไฮเดิมบริเวณ 3,500 เหรียญได้ในช่วงปลายปีครับ
ครับครับผม
อืมอืมนะครับก็ดูแล้วครับ
ครับครับ ครับทีนี้ไม่ทราบว่า มันจะมีปัจจัยอะไรหรือเปล่าครับที่อาจจะทำให้ราคาทองเนี่ยมันปรับลงไปได้อีกนะครับ
หมายความว่าปรับตัวขึ้นหรือลงนะ
ลงฮะลงฮะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าทุกๆอย่างสถานการณ์มันดีขึ้น มัน
ถ้าทองคำจะปรับตัวลดลงได้เนี่ยก็คือสภาวะสงครามการค้าสิ้นสุดลงไป
อืม
แล้วก็ตลาดเนี่ยกลับมา ซื้อบอนด์มากขึ้น
อืม
ครับ
หยุดการขายบอนด์ก็คือกลับตรงกันข้ามกับปัจจุบันเลยนะฮะซึ่งก็ถ้าเป็นก็จะทำให้ทองคำร่วงลงได้ครับ
อ่า อืมครับ
อื
อืม
มครับอืม
นะครับอันนี้ก็ดูแล้วก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งฮะว่าโอเคแหละถ้าดูจากหน้าตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าไม่มีไอ้ช่วงที่สถานการณ์มันดีขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยโอเคทองคำเป็นขาขึ้นระยะกลางถึงยาวอยู่นะครับคุณหมอฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็
อืมครับ
ผมครับ
ยังมองว่าเป็นสงครามการค้าที่ปัจจัยเกื้อหนุนการขึ้นทองคำต่อเนื่อง
อืมนะครับเอาละคุณหมอวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิรินะครับจาก MTS Gold แม่ทองสุขนะครับก็ ระยะกลางถึงยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับในแง่ของ ในเชิงกลยุทธ์นะครับแล้วก็ถ้าดูระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีขาขึ้นชั่วคราวด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็คุณหมอแนะนำว่าถ้ามีอยู่ในช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะขายนะฮะแล้วก็พอมันย่อลงมาปุ๊บก็น่าจะเป็นแง่ของการเข้าไปซื้อบางส่วนนะอันนี้ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ในช่วงนี้นะครับเพราะดูแล้วระยะกลางยาวเนี่ย
ครับ
ดูดอลลาร์ก็อ่อนค่านะ
อืม
สงครามการค้าก็ยังไม่จบสิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยอยู่นะครับ
ครับนะฮะ นักลงทุนท่านไหนที่ตอนนั้นบ่นๆติดทองอยู่ที่ประมาณ
ครับ
3,300 เนี่ยนะครับตอนนี้ก็น่าจะ
<laughs> ครับ
ใจชื้นละนะครับ
นะฮะแหมแต่สำหรับทองไทยเนี่ย มาค่าเงินบาทมันดันมาแข็งช่วงนี้ไง
เออ
มันก็เลยทำให้วันนี้จริงๆทองมันควรจะขึ้นไง
กลับมันเลยลงเมื่อเช้าเลยลงนิดหน่อย
ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านแต่กลับลงนะ ล่าสุดเห็นว่าลงไป200 บาทต่อบาททองคำ
ไม่เยอะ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 
<laughs> แหมอันนี้ต้องบอกว่าค่าเงินเราแข็งพอดีไง
อ่าครับ
มันก็เลยมีผลกระทบต่อในแง่ของราคาทองคำนั้นก็คือว่ามันขึ้นไม่ได้ไม่พอลงอีกนะครับสำหรับทองคำนะฮะ